เอาไหนน้องคุณร้องเพลงก่อนครับ
Happy birthday birthday
<laughs> Happy birthday to you เย่ไหนเป่าเลย <laughs> ไหนเป่าเลยครับ สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้น้องคุณอยากจะเป่าเทียนเค้กวันเกิดนะครับ แต่ว่าวันนี้ไม่ใช่วันเกิดน้องคุณนะ แต่ว่าน้องคุณดันอยากจะเป่าเทียนเค้กวันเกิดซะงั้นเลย หม่าม่าก็เลยจัดให้นะหม่าม่าซื้อเค้กจากเซเว่นแล้วก็
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
เอาเทียนแบบนี้นะครับ แล้วก็ ใส่ลงไปในเค้กเลยนะ
เป่าเลย
<laughs> แล้วก็ จุดไฟให้น้องคุณเป่านะครับ เอาไหนน้องคุณร้องเพลงก่อนครับ
Happy birthday birthday
<laughs> ไม่ใช่ เอาไหนเดี๋ยวเรามาร้องเพลงไปพร้อมกันเลยนะ
The
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เย่ไหนเป่าเลย
birthday birthday Happy birthday birthday Happy birthday.
<laughs> ไหนเป่าเลยครับ โอเคตบมือ กินได้เลยเอาเทียนออกก่อน
เจ้าไหน
เดี๋ยวน้องคุณขอตัวไปกินเค้กวันเกิดต่อก่อนนะครับ เค้กวันเกิดที่ไม่ใช่วันเกิดนะ <laughs> สำหรับวันนี้น้องคุณขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe น้องคุณด้วยนะครับ บ๊ายบาย
ทำไมมันไม่ตก
อร่อยไหมครับ
อร่อยครับทำไมมันไม่ตก
นี่วันไหนที่น้องคุณอยากกินเค้กก็แสดงว่าวันนั้นเป็นวันเกิดน้องคุณใช่ไหมครับ <laughs>